ถ้ามีคนสั่งให้คุณไปแย่งของมาจากคนอื่น แล้วคุณกลัวทั้งการไปแย่งของและกลัวทั้งคนที่สั่ง คุณจะทำยังไงครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Alpha Podcast อี พี ที่ สามสิบเอ็ด พัฒนาตัวเองทุกวันเริ่มต้นแค่วันละนิดก็พอแล้ว อยู่กับผมเติ้ลเจ้าของเพจเมื่อผู้ชายกลายเป็นผู้นำนะวันนี้ผมอยู่กับหนังสือเล่มนึงครับ ก็เพิ่งได้มาใหม่เลย ได้มาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็อ่านไปได้นิดนึง แล้วก็รู้สึกชอบมากนะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่แบบโอ้โหดิบดีนะ ชอบเลยชอบเลยนะครับ ก็มามารีวิวให้ฟัง ไม่ใช่รีวิวสิ มาเล่าสิ่งที่ชอบให้ฟังนิดนึงนะครับ แต่ก่อนจะเล่าเนี่ยผมต้องขอโทษทุกคนก่อนนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลง podcast นะครับ ก็พูดตรงๆว่าไม่ได้อัดดองไว้นะครับ แล้วก็ ติดปัญหาภารกิจที่สำคัญจริงๆนะครับ ก็เลย ไม่ได้มาอัดแล้วก็ไม่ได้มาตัดให้กับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวทำให้นะครับหลังก็ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพยายามอัดแบบว่าดองไว้อะไรอย่างงี้เนาะดองเกลือดองเกลือนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมาอยู่กับหนังสือเล่มนึงครับที่เพิ่งได้มาใหม่เลยอย่างที่บอกไปนะครับ ชื่อหนังสือว่า The Hard Thing About Hard Thing นะครับ เอ่อเขียนโดยคุณเบนโฮโรวิสนะครับโฮโรวิสถ้าถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยผมเรียกเขาว่าคุณเบนละกันนะครับ ก็ชื่อภาษาไทยนะครับ เมื่อไม่มีเส้นทางที่ง่ายในการทำธุรกิจ นะครับ ก็ เอ่อเล่มนี้ผมสนใจเพราะว่าวันก่อนเนี่ยผมฟังเอ่อ podcast นะครับของ เอ่อ Readery Podcast นะครับ แล้วก็เอ่อ Readery Podcast ก็เชิญคุณรวิทย์หาญอุตสาหะนะครับ แห่ง Mission to the Moon นี่แหละมาสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็คุยกันแล้วคุณรวิทย์ก็แนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าผมเองก็เป็นติ่งเป็นแฟนคลับนะครับของคุณรวิทย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามอ่านหนังสือของเขาตลอดนะครับ ก็เจอเล่มนี้ที่ที่คุณรวิทย์แนะนำว่าชอบนะครับ ก็เลยอ่ะลองหยิบมาอ่านซิก็เลยสั่งมาอ่านเลยนะครับ ไม่ได้คิดอะไร คือไม่ได้อ่านรีวิวไม่ได้เลย ก็คือพูดง่ายๆคือคนที่เราชอบนะเขาแนะนำเราก็เออทำตามเขาเลยนะครับ ผลปรากฏว่าพอมาอ่านแล้วชอบมากนะชอบเนื้อหามากๆนะครับ ชอบแบบเออชอบอ่ะมันมันสนุกดีอ่ะอ่านแล้วสนุกจริงๆนะสนุกจริงๆนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็น เรื่องราวแรกนะครับในหนังสือเล่มนี้คือหนังสือเล่มนี้เท่าที่อ่านเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับคือไม่ได้มาให้ how to แบบ how to จ๋าอะไรเงี้ย เป็น หนังสือที่จะเอาเรื่องจริงในวงการการทำธุรกิจหรือว่าเอาประสบการณ์จริงของผู้เขียนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเอามาตีแผ่เลยว่าเฮ้ย ธุรกิจมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวที่ที่คนสมัยนี้ชอบมาพูดกันว่าอ๋อความสำเร็จมีสูตรสำเร็จอะไรแบบนี้คือมันไม่มีจริงนะครับโอเคแหละมันมีโครงสร้างพื้นฐานในการประสบความสำเร็จอยู่ แต่มันไม่มีไม่มีสูตรสำเร็จเพราะแต่ละคนเจอปัญหาคนละแบบแต่ละคนเจอลูกน้องคนละคนแต่ละคนเจอเจ้านายเจอลูกค้าคนละแบบนะเพราะฉะนั้นไม่มีสูตรสำเร็จในการที่จะประสบความสำเร็จ นะครับก็ เรื่องที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็อยู่ในบทที่หนึ่งนะครับ เอ่อคุณเบนเนี่ยเขาก็เล่าถึงตอนที่เขายังเด็กนะครับ แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองเมืองนึงนะครับ ผมกำลังพยายามหาอยู่พอดีผมไม่ได้ขีดเส้นเอาไว้นะ ก็เอาเป็นว่ามาอยู่ที่เมืองเมืองนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง นะเพื่อนของเพื่อนของพี่ชายของคุณเบนเนี่ยเขาคุณเบนเรียกเขาว่าเออ เออชื่ออะไรนะโรเจอร์นะครับ ก็คือโรเจอร์เนี่ยบักโรเจอร์เนี่ยบักโรเจอร์ด้วยนะบักโรเจอร์เนี่ยเป็นเพื่อนของพี่ชายของคุณเบนนะครับ แล้วไอ้โรเจอร์เนี่ยก็บอกคุณเบนว่าเนี่ย ให้คุณเบนเนี่ยให้เบนเนี่ยก็คือใช้ภาษาในในหนังสือแล้วกันนะเขาบอกว่า ไปบอกไอ้เด็กนั่นให้เอารถลากมาให้นาย ถ้ามันพูดอะไร ก็ให้ถุยน้ำลายใส่หน้ามันแล้วด่ามันว่าไอ้นิโกรนะครับ ต้องบอกกันว่าคนคือคือคนคนไทยเราก็เรียกคนดำว่านิโกรใช่ไหมซึ่งอันนี้คือผมบอกก่อนนะผมไม่ได้เรียกคนดำว่านิโกรนะ แต่คือผมก็เห็นหลายคนน่ะที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็เรียกคนดำว่านิโกร ซึ่งจริงๆแล้วคนเออเขาเรียกอะไรคนแอฟริกันอเมริกันเขาไม่ได้ชอบนะครับ คือถ้าจะเรียกเขาเรียก black guy ไปเลยอะ black man black guy คือคนดำเรียกเขาว่าคนดำไปเลยก็ได้ เพราะอย่างน้อยเขาภูมิใจในสีผิวของเขา ก็คนดำเขาก็เรียกว่า black black guy มั้ง คือถ้าผมจำผิดข้อมูลผิดตรงนี้ผมขออภัยจริงๆนะ แต่ผมเหมือนกับเคยได้ยินเพื่อนหรือว่าเอ่อ เอ่อญาติที่เขาอยู่ที่อังกฤษอยู่ที่อเมริกาเงี้ยเขาเขาบอกมาแบบนี้นะ ก็เลยอ่ะน่าจะน่าจะนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะครับ ถ้าผมจำผิดใครรู้ก็แก้ให้ด้วยนะครับในคอมเมนต์ คือถ้าเกิดคนผิวดำก็เรียกว่า black guy หรือว่า black man ได้เลย black men อะไรอย่างเงี้ยได้เลย แต่ถ้าเกิดคนผิวขาวก็เรียกว่า white white guy ได้เลยนะ white people black people อย่างเงี้ยเขาเรียกได้เลย คือเขาไม่คิดมาก เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเขาเขาภูมิใจในสีผิวของเขาอะนะครับ แต่คำว่านิโกรเนี่ยมันมันไม่ดีนะครับ อย่าไปอย่าไปพูดนะ มีเรื่องนะครับ <laughs> มีเรื่องนะ แล้วคนแอฟริกันอเมริกันจริงๆเป็นคนแบบ alert มากนะ ผมผมเคยเล่นบาสกับคนคนผิวดำครั้งหนึ่งโอ้โหมันมากนะ มันจริงๆนะครับอ่ะต่อนะครับ ก็คุณเบนก็เล่าว่าตอนนั้นนะเขากลัวมากเลย เขากลัวหนึ่งคือเขากลัวที่จะต้องเดินเข้าไปหาเด็กคนดำคนนั้นนะสองคือเขากลัวไอ้โรเจอร์นี่ด้วยนะครับ คือโรเจอร์เนี่ยเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ดีมากเลย แต่โรเจอร์เป็นโรคจิตประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งด้านมืดของโรเจอร์เนี่ยจะชอบเห็นคนต่อสู้ต่อยตีกันนะครับ ซึ่งคือเบนเนี่ยก็กลัวมากเลย แต่เบนเขาเขียนบอกว่าความกลัวโรเจอร์เนี่ยน่าจะมากกว่านะครับ แล้วพอเบนเดินไปหาเด็กผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาก็แบบยืนสั่นอ่ะ คิดอะไรไม่ออกอ่ะ คือคุณเข้าใจไหมว่าเด็กอะครับ เด็กหนึ่งคือเขากลัวผู้ใหญ่อยู่แล้วเด็กอ่ะเขากลัวโรเจอร์นะ กลัวว่าโรเจอร์จะทำร้าย ถ้าเกิดว่าเบนไม่ไปไม่ไปแย่งรถลากรถของเล่นเนี่ยจากจากเด็กผิวดำมา แล้วก็กลัวว่าเด็กผิวดำจะมาทำร้าย คือคือกลัวไปหมดนะครับ เขายืนปากสั่นนะ สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือพูดกับเด็กคนนั้นว่า เออ ขอเล่นรถลากของนายได้ไหม สิ่งที่เด็กคนนั้นตอบกลับมาก็คือเออได้สิ ก็เอาไปเล่นสิ แค่นั้นเลยครับ สรุปว่าความกลัวทั้งหมดที่คุณเบนเขาคิดมา โอเคแหละ พอเขาหันกลับไปมองคือคือในสถานการณ์คือ พอเด็กคนดำคนนั้นนะยื่นรถลากให้คุณเบนใช่ไหมคุณเบนก็หันกลับไปคือเด็กชายเบนนะนะ ก็หันกลับไปมองโรเจอร์นะ ปรากฏว่าโรเจอร์ก็หายไปแล้วนะ โรเจอร์ไม่อยู่แล้วนะครับ โรเจอร์มาแบบว่ามากวนตีนแล้วก็ไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับ และกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ย เอ่อคุณเบนแล้วก็เด็กคนนั้นอ่ะซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยเขาชื่อว่าโจเอลคลาร์กจูเนียร์นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็คุณเบนกับคุณคุณเรียกคุณว่าอะไรคุณคุณโจเอลแล้วกันนะก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกสิบแปดปีเนี่ย เอ่อคุณคลาร์กเนี่ยคุณโจเอลเนี่ยก็มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งของคุณเบนนะครับ ตรงนี้คุณเบนบอกว่าเนี่ยคือบทเรียนชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเขาเลยว่าหนึ่ง อย่าติดอย่าตัดสินอะไรจากภายนอก นะสองประสบการณ์นี้สอนให้เขารู้ว่า เฮ้ยจริงๆความกล้าเนี่ยมันมีจริง ต่อให้เขากลัวหัวหดอ่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมีความกล้าไม่ได้ ต่อให้เขาแบบกลัวจะชิบหายไวป่วงอ่ะ แค่เขาเดินเข้าไปนั่นคือความกล้าเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยคือคุณสมบัติที่สำคัญในการที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่เขาเอามายกตัวอย่างนะเพราะผมชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาหนังสือไปห่อปกนะครับ ก็อันเนี้ยอันนี้ผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับว่า ผมมีประสบการณ์คล้ายๆกันแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างเอ่อไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่ว่าลองฟังดูก็ได้นะครับก็คือ ผมจำได้เลยว่าตอนมสามเนี่ยจริงๆคือตอนมต้นนะครับคือบอกก่อนนะผมเป็นเด็กนักเรียนหน้าห้องอ่ะคือผมเรียนเก่งอ่ะผมกล้าพูดเลยผมเรียนเก่ง นะเก่งทุกวิชายกเว้นวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็เรียนเก่งนะครับสมองดีอะว่าง่ายๆนะครับไม่ได้ชมตัวเองนะอันนี้มีแต่คนชมแต่ก็น้อมรับไว้ด้วยใจนะแต่ตอนนั้นเรียนเก่งจริงๆ นะครับแล้วก็เป็นคนเรียนเก่งแต่ ไม่ทำกิจกรรมนะครับไม่เข้าเรียนเก่งเข้าหาหนังสือเป็นเข้าหาคุณครูเป็น แต่เข้าหาเพื่อนด้วยกันไม่เป็น ตอนที่ผมเข้าไปเรียนมหนึ่งเนี่ย ผมแทบไม่มีเพื่อนเลยนะคือมีเพื่อนคุยกันคุยกันที่โรงเรียนคุยคุยคุยแต่ว่าไม่มีเพื่อนสนิท นะไม่มีเพื่อนสนิทนะครับจนกระทั่งตอนมสามนะอยู่ใช้เวลาอย่างนั้นมาสองปีนะ จริงๆก็มีเพื่อนมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนบางคนบ้างแต่ก็ไม่ได้สนิทนะไม่ได้รู้สึกสนิทแบบเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับจนกระทั่งตอนมสามเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเล่นบาสกับเพื่อนนะครับกลุ่มหนึ่ง นะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคบกันอยู่นะเพื่อนกลุ่มนี้ก็คือกลายเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่นั้นมานะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าก็คือพอวันนั้นผมไปเล่นบาสใช่ไหมผมก็เล่นบาสปุ๊บอ่ะทุกทุกวันอาทิตย์ผมก็จะเพื่อนก็จะนัดกันไปเล่นบาสทุกวันอาทิตย์ แล้วตอนนั้นอ่ะผมชอบเอ่อรุ่นน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ นะผมชอบน้องคนนั้นอยู่นะเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะปัจจุบันนี้ผมยังจำหน้าน้องได้อยู่เลยนะครับ คือผมชอบน้องเขานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออ อยากจีบอะตอนนั้นอยากจีบนะแต่ไม่มีความกล้าเลยเป็นคนที่ไม่มีความกล้าไม่มีความมั่นใจเลยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะผมไปนั่งคือน้องเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพ่อกับแม่เขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงข้ามโรงเรียนพอดีเลยแล้วผมก็ไปนั่งอยู่ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งนั่งอยู่ตรงเซเว่นตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้จักอ่ะคือรู้จักเขาแหละแต่คืออยากคุยอ่ะ อยากคุยอยากเข้าไปจีบอยากเข้าไปทำความรู้จัก แล้ววันนั้นก็เป็นวันแรกที่ผมตัดสินใจเดินเข้าไปทักน้องเขาแบบทักแบบสวัสดีครับอะไรเงี้ย ทักไปจีบอะเดินเข้าไปจีบแบบ คือเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มี Facebook อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ต้องเดินเข้าไปจีบแบบแบบโอสคูลอะ แล้วผลปรากฏคือเฮ้ยผมก็ได้เบอร์ได้เฟซแล้วเราก็ได้คุยกัน โอเคแหละเราอาจจะไม่ได้คบกัน เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราได้คุยกันว่ะ ตอนนั้นคือผมรู้เลยว่าเฮ้ย แม่งความกลัวมันไม่มีอะไรเลย คือคือมันก็ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยหลังจากนั้นผมจะเป็นคนที่มีแต่ความกล้าไม่มีความกลัวก็ไม่ใช่นะครับ คือมันก็ยังมีความกลัวอยู่ แล้วผมก็ยังแพ้ความกลัวในบางครั้งนะครับ แต่ คือหลายๆครั้งที่ผมต้องตัดสินใจอะไรที่มันจริงๆอ่ะ คือบางทีอ่ะไอเหตุการณ์นี้มันก็จะขึ้นมาในหัวผมว่าเฮ้ย ก็ทำไปดิวะ ผลลัพธ์เป็นยังไงก็ช่างทำไปเถอะ ลองดูอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าหลายๆครั้งเนี่ยพอผมลองดูแล้วเออลางบางทีมันก็ work กว่า แล้วบางทีมันก็ไม่ work นะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าทุกครั้งมัน work ทุกครั้งบางทีก็ไม่ work นะ แต่อย่างน้อยที่สุดมันได้ลองอ่ะ ผมชอบคำคมหนึ่งมากเลยเป็นของภาษาอังกฤษนะครับมันแปลไทยประมาณว่าแบบ ถ้าตอนนี้คุณกำลังล้มเหลวอยู่อ่ะ ดีใจด้วยนะ เพราะคนส่วนใหญ่อ่ะไม่แม้แต่จะลงมือทำด้วยซ้ำ คนส่วนใหญ่เขาไม่ล้มเหลวนะครับเพราะเขาไม่ลงมือทำไง แต่ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่างอ่ะอย่างเช่นสมมุตินะคุณอาจจะอ่ะสมมุติตอนนี้คริปโตมาแรงใช่ไหมคุณอาจจะเริ่มลงอยากลงทุนคริปโตนะครับ แล้วคุณก็กลัวไม่กล้าลงทุนเพราะว่ามันผันผวนสูงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เลยทำให้ไม่ได้ลงทุนนะครับ แต่คุณรู้ไหม ว่าถ้าสมมติคุณเอาชนะความกลัวเมื่อปลายปีที่แล้วนะปลายปีที่แล้วคริปโตเนี่ยมันอยู่ที่เหรียญประมาณหนึ่งล้านนะครับ ถ้าคุณลงทุนไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยคุณจะได้มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เหรียญนะครับก็ไม่ไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดคุณยอมถือ หนึ่งพัน บาทนั้นนะมาจนถึงตอนเนี้ยเงินคุณจาก หนึ่งพัน นะจะเพิ่มขึ้นมากลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทณเวลาที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ นะครับนั่นแปลว่าอะไรเฮ้ยบางทีสิ่งที่เรากลัวผลลัพธ์มันอาจจะดีก็ได้ นะแต่เฮ้ยบางทีมันอาจจะผลลัพธ์แย่ก็ได้นะเว้ยมันอาจจะร่วงอะไรอย่างงี้ก็โอเคนั้นส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่ผมพยายามจะบอกก็คือบางทีอ่ะ ถ้าคุณยังไม่กล้าเริ่มอ่ะคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าภาพผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง บางทีคุณอาจจะรู้ก็ได้นะเหมือนอย่างเช่นคริปโตอ่ะมันเห็นชัดมากหรือหุ้นอะไรเงี้ย คุณไม่กล้าลงทุนสักทีหนึ่งอ่ะสมมติปีเนี้ยมันอ่าปีที่แล้วแล้วกันมันราคาอยู่ที่หนึ่งล้านแล้วคุณก็ไม่กล้าลงทุนอ่ะโอ้ยราคามันสูงมากเลยรอให้มันลงหรือว่าคือไม่กล้ากลัวนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วผ่านมาสามเดือนเนี่ยมันก็ขึ้นไปเป็นล้านเจ็ดละ แล้วคุณก็เนี่ยเนี่ยคือคุณเห็นภาพแล้ว ชัดเจนเลยว่าถ้าวันนั้นลงทุนจะเป็นยังไงถ้าวันนั้นไม่ลงทุนจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่เรื่องบางเรื่องคุณไม่มีทางรู้เลยนะ คุณไม่มีทางรู้จนกว่าคุณจะได้ลงมือทำอะไรจริงๆเช่นการทำธุรกิจการเริ่มกิจการการทำรายได้เสริมหรือว่าเรื่องง่ายๆอย่างการจีบผู้หญิงเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ครับ หรือผมกับเพื่อนผมอ่ะเพื่อนสนิทผมที่ผมเล่าไปตอนต้น podcast ตอนแรกเราไม่ชอบหน้ากันเลยนะ นะนั่นเพราะว่าเราตัดสินหนังสือจากหน้าปกนะครับแต่พอเราเริ่มมีโอกาสได้คุยกันได้เล่นบาสด้วยกันกลายเป็นเราสนิทกันเนี่ยเราเราคบกันมาตั้งแต่มสามอ่ะจนตอนนี้ก็เป็นสิบปีแล้วครับ กลายเป็นเพื่อนสนิทที่แบบคุยกันได้ทุกเรื่อง คือบางทีเราไม่รู้จริงๆนะ ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้ามันคืออะไร แต่ถ้าบังเอิญบังเอิญว่าสิ่งที่ผมสิ่งที่ผมพูดถึงอะหรือสิ่งที่คุณกำลังมองมองมองมันอยู่อะ มันคือเป้าหมายมันคือเส้นทางสู่ความสำเร็จหรือว่าเส้นทางสู่ภาพความฝันที่คุณต้องการ เฮ้ยทำไมคุณไม่ลองก้าวเท้าไปสักก้าวดู เออลองก้าวไปสักหนึ่งก้าวดู เออก้าวเสร็จลองก้าวก้าวที่สองต่อไปก้าวที่สาม แล้ววิธีที่การที่เราจะลดความกลัวได้คือการลงมือทำและหาความรู้บางคนจะบอกว่าเฮ้ยให้หาความรู้ก่อนลงมือทำอันนี้ส่วนตัวผมแล้วกันนะลงมือทำก่อนค่อยหาความรู้ เพราะ ถ้าไม่ลงมือทำคุณจะไม่ได้ก้าวแรกสักทีหนึ่ง หลายคนมัวแต่หาความรู้แล้วหลายครั้งอ่ะอ่ะหาความรู้เรื่องอะไรครับอ่ะการลงทุนหุ้นใช่ไหมอสังหาริมทรัพย์อะไรอีกล่ะเอ่อ ทำธุรกิจ หลายคนเนี่ยหาความรู้จนกระทั่งแบบรู้ทุกอย่างเลยไม่รู้อย่างเดียวไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน <laughs> ซึ่งทั้งที่ความจริงมันง่ายมากอะทุกวันนี้การจะเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นเทรดเริ่มต้นลงทุนคือเริ่มต้นอะไรมันง่ายมากเลยยุคนี้แต่หลายคนน่ะหาความรู้จนไม่รู้อะว่าจะเริ่มต้นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น้ำเสียงผมดูมันมากเลยนะผมผมไม่รู้นะว่าน้ำเสียงที่มันออกไปในคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ผมมันมากอะเพราะว่าอ่านเล่มนี้แล้วแบบมันมันมากนะครับก็หนังสือบอกอีกทีนะครับชื่อว่า The Hard Thing About Hard Thing นะครับ The Hard Thing About Hard Thing นะครับเมื่อไม่มีเส้นทางที่ง่ายในการทำธุรกิจนะครับราคาเนี่ยสามร้อยสี่สิบบาทนะครับก็โอ้โคตรดีนะบอกเลยว่าโคตรดีเอ่อเล่มนี้ผมซื้อใน Shopee นะครับราคาใน Shopee เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบบาทเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ผมซื้อไว้อะเอาไว้ในใน description box นะครับเผื่อใครอยากสนใจไปอ่านนะครับก็ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง The Alpha Podcast นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ วันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ